ทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าสิ่งนี้ นั่นก็คือน้อง dji Osmo Pocket 3 หลังจากที่เราอยากได้ตัวนี้มากๆ ทุกคนคือเราซื้อมาประมาณ 2 เดือนแล้ว แล้วคือหลังจากได้มาคือยังไงรู้ปะคือซื้อมาแล้วก็เก็บจ้า คือจะบอกว่าน้องอ่ะคือดีมากๆเลยนะเว้ยทุกคน คือมันเหมาะกับมือโปรมืออาชีพอะไรเงี้ย คือแบบใช้ถ่ายรีวิว ใช้ถ่าย vlog ใช้ถ่ายแบบอะไรต่างๆอ่ะ ฟีเจอร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวิธีการใช้งานอะไรเงี้ยคือง่ายมากๆ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในเซ็ต Creator Combo ก็คือใช้งานได้แบบสุดยอดมากๆ แต่อีฉันคือยังไงรู้ไหม คือซื้อมาเพื่อเก็บโดยเฉพาะ คือ 2 เดือนที่ซื้อมาใช้งานจริงประมาณ 5-6 ครั้ง แล้วก็แบบไม่ได้หยิบออกมาใช้บ่อยเท่ามือถือด้วยซ้ำ แต่อย่างน้อยอาการที่มีน้องอยู่ด้วยมันก็คือรู้สึกถึงความอุ่นใจ มันเหมือนแบบเป็น feel ว่าอุ้ยถ้าแบบวันไหนที่แบบต้องการแบบใช้แบบมืออาชีพจริงๆอ่ะคือหยิบเจ้าตัวนี้มาใช้ได้เลย คือจะบอกว่าน้องมีน้ำหนักที่เบามากๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาคือใช้งานได้แบบมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมค์ตัดเสียง ambience อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเฮ้ยคือเลิศมาก ฟีเจอร์นางก็เลิศมาก คือแบบว่าฟิลเตอร์ในเนี้ยคือเวลาที่แบบเราใช้โหมด beauty เนี่ยคือสุดมากทุกคน แล้วก็แบบโหมดที่แบบเอาไว้โชว์ product อะไรเงี้ยคือสุดยอดมากๆ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่บริหารเวลาได้ไม่ค่อยจะดีเว้ย แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเอาหยิบขึ้นมาใช้ได้เท่าไหร่ แล้วมันก็ไม่ค่อยสะดวกต่อการใช้งานด้วย ซึ่งเราก็เลือกมือถือซะส่วนใหญ่ ก็แนะนำว่าใครที่แบบอยากจะลองเอาไปซื้อไปใช้นะทุกคนก็ลองไปเล่นดูก่อน ลองแบบเช่าก่อนก็ได้ หรือว่าอยากจะลองอะไรก่อนดีกว่าแบบซื้อมาเก็บแบบเราอะไรเงี้ย คือแบบเสียดายของ